อยู่กับช่อง Monkol เช่นเคยนะครับทุกคนขอโทษที่หายไปนานเนาะมาเล่นแบบนี้เลยตามชื่ออะไม่ต้องไม่ต้องอธิบายเยอะเนี่ยดูดูดู ดูแบบ Ball Tower Defense เขาแอบเล่นหลังจอมาเยอะอยู่นะ ไม่ใช่เยอะเลยน่าจะเยอะโคตรๆอะประมาณ ถ้าจำไม่ผิดหนึ่งแสน gem ถึงจะออกตัวตึงๆนะ โอ้เสียงเกมดังเดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงแป๊บเดี๋ยวมาติดเราขอซอลิขสิทธิ์นะทุกคน ต้องรีบปิดละ ห้ามเกินสามสิบวิ ปรับต่ำได้แหละ ปรับแหลกเดี๋ยวมันอัดคลิปด้วยมันทำให้แหลกไง ไม่ มามา วันหนึ่งแสนจิมนะถึงจะออกตัวเนี้ย จะจะหนึ่งแสนจิมอืมนี่ พี่คัดเอ๊ะพี่ไขว่าน่าจะพี่แล้วที่ขอสุ่มรอบเดียวได้ลืมละ ที่แน่ไม่น่าใช่คัดชาหรอก พี่คัดชาหรือเปล่าที่สุ่มได้อะ คัดชาหรือว่าอะไรวะ
โบโบโดเกะ
โบโนเกะ
อือ
พี่โบโนเกะที่เขาสุ่มได้นะผมก็จำชื่อไม่ไม่ดูดูแต่พี่คัดชา โอ้ยไอตัวสมองนี่ผมก็มีนะผมเอาไปแจกมาละมัน เอ้ย เอา เอา สมองกูหาย โอ้ยอ๋อสมองกูหายเอาเรือเรือละ ว่ากูไปได้กับเจมแล้วก็หายชัวร์ อ่าผมก็จะให้เอ้ยอยู่อีกรหัสร้อยก่อนลืมลืมลืม เอาสมอง มามามาหาเรา เอาสมองไหม โอเคโอเคคุยกับอีกคนนึงอยู่ อ่ะมาสุ่มลิงทำตาม quest นะ ลิงสามสิบเหลืออีกสามสิบเอ็ดตัว อ่ะเรามาสี่สิบเลยดูนี่มันจ่อให้ผมไหม รวยๆอะฮะมันเนี่ยแบบมันมันตรงที่สุ่มมันอะไม่มันตรงไหนหรอกแบบนี้มันตรงที่สุ่มแล้วดูดูดูการสุ่มมันรู้สึกแบบลุ้นเล่า ลุ้นจัดลุ้นจัดประหลัดบอกอะบอย คือมันลุ้นว่ามันจะดวงเกลือไหม พอเกลือมันก็จะเจ็บตูดนะนี่หนึ่งพันนะ นี่ได้มาสองพัน สุ่มโต้นี้นะ โต้นี้อ่ะโต้นี้ดรอปศูนย์จุดสองห้านะนี่ถึงเลย อ่าอันนี้ ตู้อะไรวะ เราผมอยากสุ่มต้นนี้มากกว่า ยี่สิบกล่อง มาสุ่มมาเลยแล้วกัน จะออกไม่น้อยยี่สิบกล่องเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเขาเดี๋ยวใช้โทรศัพท์อีกเข้าอีกรหัสไปแจกก่อนนะ อีกรหัสแล้วคนเป็นรหัส เอฟ เอส นะ เฮ้ยสีทองไหลต่อไหมไหลต่อไหม ไม่ไหลนะ ไหลต่อนี่คือได้เลยนะนี่ครับได้กับไก่ครับเนี่ยไก่ครับไก่ครับ มาผมก็จะมาสอนเล่นนะไม่ได้กับใครทั้งสิ้นแหละ โอ้ย เอฟ ซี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  มัน เอฟ ซี นั่นนี่ เอฟ ซี เอฟ ซี อ่ะกดเริ่มเกมเลยนะเดี๋ยวกดล็อกนี้ นี่กดล็อกนี้อ่ากดเริ่มเกมเลย กดเริ่มเกมดีไหมทุกคน แล้วจะ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี กระจอกเข้ามาครับไม่ไม่ได้มันเป็นไก่ครับ เนี่ยน่าจะเป็นไก่สายพันธุ์มาลาเมเซีย อ่าอากาดีกาโดมาชิโตมาติเนส ใครเจอเล่นแบบ แต่น่าจะเปลี่ยนไปเล่น Blox Fruits ละ Blox Fruits เพิ่งอัปเดตวันนี้สดๆร้อนๆเลย อี เอ็กซ์ มาโชว์บอลลัดเลยดีกว่า เล่นบอลลัดก็ไม่เคยผ่านนะ ไม่เคยผ่านแต่ก็ยังเสนอโชว์คุณดูบอก แล้วผมก็จะตอบไปว่าสอเอือกอเลยนะครับทุกคน ไม่ได้แปลว่าเสียงเขาแบบอ๋อผมแบบผมผมผมชอบผมชอบเล่นครับผมชอบเล่นแล้วผมชอบเล่น คุณสอเอือกออะไรด้วยเหรอครับ ไม่ได้ด่าคนนะ ไม่ด่าคนดูนะผมไม่เคยด่าคนดูนะ ไม่เลยนะ ไม่เลยนะ โอ๊ยเผาเขาไม่มีอะไรครับผมแค่คันขาเกาละขาค่ะ วางหนึ่งตัว งามอกกายวางหนึ่งตัว อัพตาลอยเอา ตรงนี้อ่ะก็บัฟถึงนะฮะ บัฟถึงนะ ให้ไปบัฟตรงที่ป่าป่าหิมพานต์ไม่ดีกว่า เสียงเชี่ยอะไรวะ มามามา เอาจริงจังละไม่จริงโจ้ละไม่จริงโจ้ละไม่จริงโจ้ไม่จริงโจ้ละมันจะหลุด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  อ่ะบัฟเข้าไปเลย มันหลุดหับเพาะเลย คือผมวางผิดพลาดทางเทคนิคนะ เอ้ย my god มา วางตรงนี้ ยังงงอยู่กูแพ้ได้ไง มันก็ไม่น่าแพ้นะ วางไว้หนึ่งตัวอัพอัพจนขั้นสุดยอด อ่าวางตัวนี้แล้วก็อัพจนขั้นสุดยอด บ้าผมมันยังกระจอกอยู่อะดิ เออชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ กูสิไหวบ่นี่แบบนี้ โบนัสหน่อยว่าสักตาสองสักตาหนึ่งแม่ เอาตรงนี้มา คันนี้จะให้ถึงขั้นนั้น หากันไม่ผิด วางบักคำตรงนี้สองตัว เขาป้อมกูแตก ต้องหาคนแดกได้ละหาคนเล่นด้วย ขอคนแบบตึงๆนะ ถ้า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 เจอพวกไก่แบบเมื่อกี้ ไม่ใช่ไม่เอานะ มาลง อี เอ็กซ์ ได้ มันไม่ใต้คลิปเลย ผมผมต้องจากกันไปแล้วเพราะว่าไม่ไหวแล้วมัน ไม่ไหวจริงๆเอ้ย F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  โมบาย แปดแปดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ ก็พูดจะพูดฟีฟ่าไปฟีฟ่าเฉยเลยมาขอจบคลิปแต่เพียงนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ถึงห้าสิบคนนะครับทุกคนตอนนี้อยู่ อยู่ดีก็พุ่งกระฉูดเนื่องจากลงคลิปตกปลาไปแต่ตกปลาผมก็แทบจะไม่เล่นนะ เกมมันเริ่มเสียแล้วอ่ะเสียสมดุลอ่ะแบบไปมั่วเลยเออนั่นแหละ คลิปจบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะให้ถึงห้าสิบจะได้ไลฟ์ไลฟ์เซตหย่อไลฟ์ไม่ใช่ไลฟ์สด